สวัสดีครับ นี่คือคลิปที่ เจ็ด ของ สิบ วันนับถอยหลัง The Stock Blueprint สองพันสิบเก้า นะ
เราคุยไปแล้วในคลิปที่หกในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นเหมือนกันตอดกันเข้าหาจังหวะหาทำการทำกำไรเรื่อยๆ
ใช่ถูกต้อง
ด้วยความเสี่ยงที่ต่ำ
ใช่
แต่ผมถามอย่างนี้การทุนระยะสั้นเนี่ยหลายคนสงสัยว่าถ้าเกิดคุณดูกราฟไม่เป็นมันจะรอดไหม
ครับ กราฟเนี่ยคือเครื่องมือหลักของคนเล่นสั้น ฉะนั้นคุณต้องดูกราฟให้ได้ แต่มีอย่างหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจคือว่าไอ้เรื่องกราฟคนพูดทุกวันนี้เอาไปพูดมันซับซ้อนเกินความจำเป็น มันเอาเครื่องมืออันนั้นมาทับอันนู้นเนี่ยอะไรเยอะแยะไปหมด ในการเล่นสั้นจริงๆ การดูกราฟไม่จำเป็นต้องซับซ้อน ต่อให้วันนี้คุณดูไม่เป็น การเริ่มดูหรือหัดดูอย่างถูกวิธีไม่ได้ยากขนาดนั้น และก็ไม่ได้เนื้อหาซับซ้อนต้องโหสิบแปดกระบวนท่าอะไรขนาดนั้น มันมีกลไกเบื้องต้นที่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการดูกราฟ คนส่วนใหญ่พยายามดูกราฟเอาเขาเรียกเทคนิคเทคนิคอันนั้นมาครอบมานู้นมากมายแต่จริงๆไม่ใช่การดูกราฟจริงๆคือการดูรอยเท้าของเงินการดู footprint ของเงินโดยเฉพาะเป็นการดูรอยเท้าหรือ footprint ของรายใหญ่ที่อยู่ในตลาดหุ้นคนซื้อหุ้นหลักร้อยบาทไม่มีไม่มีผลอะไรกับตลาดหุ้นฉะนั้นคุณไม่ต้องสนใจตรงนั้นแต่คนซื้อหุ้นหลักล้านซื้อหุ้นหลักสิบล้านหลักร้อยล้านคนพวกนี้เหมือนช้างเขาจะทิ้งรอยเท้าไว้ในกราฟหุ้น
เหมือนคุณหยงเวลาเข้าตลาดนี่ก็ทิ้งรอยเท้าเต็มไปหมดเลยป่ะ
ใช่ใช่ ซึ่งทำแบบนั้นถ้าคุณอ่านเป็นคุณก็เป็นเหมือนนายพรานที่ track เขาได้กราฟหุ้นจึงเป็นการอ่านพฤติกรรมผู้เล่นที่อยู่ในตลาดโดยเฉพาะผู้เล่นรายใหญ่การที่คุณรู้ผู้เล่นรายใหญ่หมุนเงินไปทางไหนโยกเงินไปทางไหนก็จะทำให้คุณหลบสิ่งที่อันตรายได้คุณไม่เล่นสวนทางเขาในขณะเดียวกันคุณจะรู้ว่าเขาเริ่มซื้อเมื่อไหร่คุณก็เล่นตามเขาได้นี่คือประโยชน์ของการอ่านกราฟโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเยอะแยะมากมายและไม่ได้ซับซ้อนคนที่เรียนเรื่องกราฟส่วนใหญ่จะไปโฟกัสในทฤษฎีและเครื่องมือของมันมากเกินไปจากประสบการณ์บอกได้ว่าถ้าคุณมองเป็นวิธีคิดของรายใหญ่คุณมองเป็นพฤติกรรมของรายใหญ่ที่อยู่ในตลาดหุ้นจะช่วยให้การอ่านกราฟของคุณเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมหาศาลและทำได้แม่นยำขึ้นมหาศาลด้วยฉะนั้นอ่านกราฟไม่เป็นเป็นปัญหาแต่การหัดอ่านกราฟให้เป็นไม่ได้ยากอย่างที่คิดซึ่งทั้งหมดนี้เนื้อหาที่ผมมาสอนก็คือเรื่องของการอ่านแท่งเทียนก่อนเลยซึ่งการอ่านแท่งเทียนไม่ใช่การมาจำชื่อแท่งเทียนนะเป็นการมารู้ว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งมันมี action หรือ reaction เกิดยังไงบ้างแท่งเทียนแบบไหนเป็นพลังเป็นของจริงแท่งเทียนแบบไหนเป็นการสับขาหลอกเป็นการอย่างที่สองคือการอ่าน indicator การอ่านแนวรับแนวต้านการอ่านแนวรับแนวต้านว่าแถวเนี้ยทำไมรายใหญ่เขาขายแถวเนี้ยทำไมรายใหญ่เขารับรวมถึงการอ่านแนวโน้มราคาคุณจะได้รู้ว่าเวลาเขาเล่นเกมกันยาวแล้วรอบเนี้ยคุณได้อยู่ยาวๆเขาไปด้วยทั้งหมดทั้งปวงนี้เอามารวมกันในหลักสูตร The Stock Blueprint สองพันสิบเก้า ครับ